นี่นะครับ พอกดเข้ามาหน้าเกมแบบนี้นะครับ เรากดเข้าเกมเลยนะครับ แล้วก็เราก็ปิดเน็ตนะครับผม นี่ครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็เปิดเน็ตเลยครับ พอเราเปิดเน็ตแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวมันก็จะล่องหนแบบนี้นะครับ และให้เรามากดตรงที่โหมดฟรีสไตล์นะครับ พอกดแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ร้านค้านะครับ นี่ครับ แล้วก็การแต่งตัวครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็กดใส่ชุดอะไรไปมั่วๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับย้อนกลับมานะครับ เราก็กดเข้าเลยนะครับผม มันก็อาจจะช้าๆหน่วงๆหน่อยนะครับ ก็รอกันแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ พอเราเข้ามาฟรีสไตล์แล้วนะครับ เราก็กดออกเลยครับผม นี่นะครับ พอเรากดออกแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้แล้วนะครับผม นี่ครับ เราก็ไปดูเลยนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าผมจะเอาแบบชื่อคนแรกของผมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นชุดหัวคาบุกิแบบนี้นะครับ นี่ครับ ได้เลยนะครับ หรือว่าผมจะเอาตามเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงมันได้หมดนะครับ นี่ครับ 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 คนที่สองก็ได้นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ คนที่สามผมก็ทำให้เลยนะครับ นี่ครับผมก็สอนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปละครับ